Card of the Day วันนี้ไพ่มีอะไรจะบอกคุณ Shine out. Every day is a learning day that can make your life exciting. เปล่งประกายออกมา ทุกวันเป็นวันแห่งการเรียนรู้ที่สามารถทำให้ชีวิตของคุณน่าตื่นเต้น ดวงดาวส่องแสงให้ทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สังเกตเห็นพวกเขา คุณสังเกตเห็นสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งเล็กและใหญ่ ล้วนแต่น่าสนใจและทำให้คุณมีความสุข และนั่นคือวิธีที่คุณสามารถสร้างช่วงเวลาที่มีความสุขในอนาคตได้ เพราะทุกวันคือวันแห่งการเรียนรู้ที่จะทำให้ชีวิตของคุณน่าตื่นเต้น